เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนแก้ปัญหา Hungry Shark World มันแบบไอดีเราหายอะทำไงอะไอดีหายครับ เหมือนประเทศนอกไม่มี ประเทศไทยก็ไม่มีคนสอนหนักใจจริง อย่างแรกเรากดเข้าไปที่ ให้เรากดเข้าไปที่ในการตั้งค่า พื้นที่เก็บข้อมูล พื้นที่เก็บข้อมูลที่ใช้ร่วมกันทั้งหมด เกม ในนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีของผมอยู่ในนี้ เข้ามา ให้กดล้างข้อมูล ผมกดไปแล้ว เมื่อกดล้างข้อมูลแล้ว มันจะขึ้น นี่ข้างซ้ายอย่างนี้ นี่ Sign in with Facebook แล้วกดเข้าไป แล้วกดเขียวสีเขียวๆด้านขวา Confirm มันจะเขียนว่าภาษาอังกฤษอะมันแปลว่า คุณต้องการที่จะล็อกอิน Facebook หรือไม่แอปพลิเคชันไม่ต้องการเข้าถึงฟังก์ชันพิเศษใดๆของคุณ โอเคครับ นั่นนะครับสำหรับวิธีแก้นะ สมมติใครที่โหลดมาแล้วอะแบบสมมติอะเราลบทิ้งไปอะแล้วเราล็อกอินเฟซไว้อะแล้วเราโหลดมาใหม่อะแล้วเฮ้ยไอดีหายว่ะเฮ้ยทำไงดีแล้วก็ทำวิธีตามที่ผมบอกไปได้เหมือนเดิมนี่ครับนี่ก่อนทำนะครับนี่แล้วก็เหมือนเดิมเลย